ไอ้ที่นี่บนหัวกู
คนหนึ่งก็ได้ดิบได้ดีนะวะไม่ได้เล่นอะไรนะ
บนหัวเราอะเอา
มันหัวตัวปะ
เอามันเข้าไปข้างในแล้ว เข้าไปตอนไหนวะ
มันนั่งดักอยู่
หลบอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย กูตันเลยเพื่อน
นั่งอยู่ไหน
แถวนี้แหละ
แถวเนี้ยแถวนี้แหละ
เข้าไปดิ นี่ ไม่ได้เป็นเยอะเลยอะ เพิ่มเดินมาทางนี้เพิ่มเดินมาทางนี้ รับต่อรับต่อ มาแล้วนะ มานะอยู่ใต้ตีน
ไอสัตว์นี่ร้านกูสัตว์กูอยากไปกระทืบหน้ามัน เหี้ย
ใต้ตีนเราตัวเดียวพี่
เอาดิรออะไรอ่ะ
นายฟุกลงมานะอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
ใต้ตีนพุก
Watch out!
กูเอาเลยแล้วกัน
ลงมาดิ
ไม่กล้าวะ
เจ็บขึ้นมาบนแล้วพี่ อะไร
ไอสัตว์นั่นร้านกูตรงไหนเหี้ยกูจำมุมไม่ได้ด้วย ตรงไหนวะมันร้านกูเมื่อกี้น่ะ ลืมจุดว่ะ อ๋อนี่บ้านนี้บ้าน นี้
Watch out!
เออถึงแล้วล่ะ เอ้า
ตัวที
ตายเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
ตายแล้วนะ หมดอีกแล้วโอ้โหแล้วโคตรน่าเบื่อเลยเราเดินหาอีก อุ้ยให้โดนจริง
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กำลังเล่นติดเล่นเลยสัตว์
เยอะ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 
เหี้ย
แต่ยี่โดนจริง สวยน้องสวยน้องสวยน้อง มาดิสัตว์บอลเปล่า
กำลังติดตลกเลยอ่ะ
ยิงอยู่ไหนวะ
ไม่รู้โอ้กดไปคุยดิ
ผมหาตัวไม่เจอเนี่ย เนี่ยยิงเงียบไปดิ
ยิงอยู่ไหนหลังคาเหรอ
น่าจะ
ไม่รู้อ่ะ
รู้ว่าราคา
เออน่าจะหลังคาแหละ
ผมไม่เห็นสังเกตปืนด้วยอ่ะ
หลังคาหลังคา
ลงไปยัง
ลงแล้วลงแล้ว
อยู่ไหน
อยู่หน้าประตู
อย่าเพิ่งซ้ำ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 
ถ้าเข้าใจ
เศร้าอีกเศร้าอีกไม่เข้าใจ
เพื่อนกูนี่สาย cover จริงๆเลย
จำเมโลดี้ได้จำเนื้อไม่ได้อะเพื่อน
จะเปลี่ยนอะไรเขาทุกเพลงเลยเนาะ
กูบอกเลยเพื่อนกูยากยากที่โดนลิขสิทธิ์กูบอกเลย
คือไง เออสมองแบบมนุษย์จะคิดอะไรไงเปลี่ยนเพลงให้เขาแม่งเลย
เฮ้ย บนหัวกูคนหรือบอทวะ
ตีมันตีมันตีมันนี่ไอ้เหี้ยผมโดนแล้วพี่ นี่ไงเอาไปหัวสามขอโทษแล้วกัน ไอ้เหี้ยลองเลยนะ
ใครๆ
ไอ้เหี้ยก็ต้องแบบไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
ลงมาอีกตัวหนึ่ง
ข้างหน้าเลยเหรอ นี่ กิจกรรมซะด้วยพม่า
เอ๊
อะไรของมึงไอ้ควาย
กูไม่ได้คิว กูยิงโคตรเยอะไอ้สัส
ฮะ
กูยิงโคตรเยอะแต่กูไม่ได้คิว
เอ้าบัตรกู
เกินไป
ที่เล่นเหลี่ยมเต็มอะแล้วที่มัวเล่นกันอยู่อะ <laughs> ที่บอลไหลตายอะมิลามา เฮ้ยอ้าวเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อ๋อ
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
ไอ้วันนี้บอลไหลตาย
หมด
ช่วยกูด้วย
หมดกันคนหมดกัน
ไม่รู้ว่าน้องกูยิงอยู่ข้างหลังกูยาวกูเฮ้ย
เออ เฮ้ยอ๋อไม่ใช่เฮ้ยอยู่เฮล
โอ้ยไอสัตว์ยิงกูไม่โดนลากเลยสุนตีน
โอ้โหเลย
นี่ไงนี่ไง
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 รู้รีเฟกไอ้สัตว์
นี่ไง โดนไม่ดีมึง
นี่ไงเจอคอนเฟกต์ไปดิสัตว์อร่อยไหมล่ะ
เห็นบ้านเวลาเราเล่นกันอะไม่ก็ต้องมีอะไรโผล่เข้ามาเว้ยเวลาแบบจะลองน็อกอยู่อะ
เนี่ยไอ้เหี้ยพอมีคนโผล่ปุ๊บคุณเริ่มเสียงเริ่มหลุดแล้ว อ๋อเสียงฟุกเนี่ยว่ะ
ยังดูตรงไหนอะพี่เยอะปะ พูดยังไม่หมดอีกเหรอ
โอ้โหเต็มเลยน่ะ
เออโอ้โหพี่กูโดนอีกแล้ว
มันมีคายิง
พี่กูโดนอีกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยทำอะไรกันเนี่ย
เหมือนคายิงมาจากบ้านอ่ะ
ทำไม่ตวง
อยู่ต้นไม้นี้เลย
Watch out!
มันล็อกกูอยู่มายิงฟรี
ไม่เห็นเหรอพี่เล็งอยู่อะ
ต้องมามุมนี้วะ วิ่งไวๆ วิ่งไวๆ
มันมีตัวคาอีกอ่ะมีตัวคายิงมาจากบ้านเมื่อกี้เนี่ยไปไหนวะ
เออคาตัวหนึ่งอะ
เนี่ยมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันมาชุบเพื่อน
คาอยู่บ้านเนี้ย
มันมาชุบเพื่อนยิงฟรี
ที่บอลยิงฟรีปะ
บอลมามุมนี้
Watch out!
ยิงโคตรฟรีอะ
บอลโชว์พี่
เออ
บอลโชว์สวยเฮ้ยบ้าน
ไป
Help!
โอ้โหเฮียบ้าน ยิงหัวปี
Watch out!
ใช่ใช่ใช่มันมีตัวมันไอตัวคาเลยอ่ะพี่กำลังจะหาพี่เห็นมันแล้วพี่หามันไม่เจอเมื่อกี้เนี่ยมันวิ่งออกมา
ไอตัวคาเนี่ยแหละ ไอสัตว์นรกไอเด็กเฮียพี่เอามาให้ผมดิ
Thank you.
นี่ไง
กูเห็นมัน
เอาละเอาโดนไล่ตูดอยู่เอาทำไงเอาโดนไล่ตูดทำไงเอา เอาอะไรอีกฝั่งหนึ่งเดินเข้ามาแล้วครับ อีกฝั่งหนึ่งเดินเข้ามาแล้วครับ ฝั่งไม่ยอมทำไงถือปืนมันยิงไม่ได้ครับที่ตัวเองอ่ะถือทำไม กำนะครับโอเคเอา
เฮ้ยเฮ้ยเอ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 ้ยโอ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 ้ยมดกัดโอ้ยมดกัด
เกือบตาย
ไอ้เหี้ยผมชอบพาไป
ไอ้เหี้ยแม่งปัดใหญ่เลยสัตว์ แม่งปัดใหญ่เลยเหี้ยมดกัดเมื่อกี้เนี่ย
ปั่นไฟใช่ไหมเลยเหี้ย
เกือบตาย
เอาโดนไฟทำไง เอาโดนไฟยอมเหรอเฮ้ย
แล้วเหี้ยเขาอยู่ไหน
ไปใส่เป็นเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเขาอยู่ไหนทำไมเขาเงียบจังวะ
เฮ้ยไม่ต้องหาแล้วต่อเลย ต่อเลยต่อเลย
หมดแล้วกลัวหมดแล้วระเบิดกลัวหมดแล้ว
อ๋อฮีบอสหมดแล้วเข้าทางพี่ดิเอาดีต่อเลยเอา แม่นหรือเปล่าพี่อยากรู้ เนี่ยเอาดิรู้จุดแต่ขอเม็ดเม็ดนึงเต็มเต็มอะจังๆอะ
พี่ไม่ชอบโดนยาใกล้เลย
ไม่สนใจอะไรเลยอะวิ่งหาคนอย่างเดียวเลยอะ
ชอบกูกี้เกือบตาย
เร็วๆพี่มีระเบิดใช้เลย
ไอ้สัตว์แต่กูกอบกู้คิวเดียกูก่อนไอ้เหี้ยกูต้องเอาตัวเนี้ย
เดี๋ยว
ให้อนุโลมเปล่า ผมไม่ยิงก็ได้นะจริงๆแล้วอะ เอาเปล่า
เออ พาเลย
แต่ถ้าเกิดบอลจะได้คิวนี้บอลต้องเอาชีวิตผมไปอะเพื่อน
โอ้โหพี่บุกจริงๆผมไม่ยอมนะ ผมใส่เลยนะ เขาพูดอย่างเงี้ย พี่เนี่ยเช็คไปถึงไหนเนี่ย
เอาไง
เลี้ยงไว้พี่ทำตายวงพี่
เอาไง
เรียบร้อย
โอ้ยเหี้ยมันตายวง
ตายวง ตายวง
ไอ้เหี้ยมันตายวงกลัวกระปากระทะปลาเต็มหน้ามันเลยเหี้ยมันไม่ตายวะ
โอ้เสียดายของ
We are number one.
ไอ้เหี้ยแล้วโดนไฟไปด้วยนะ
เออ พี่เห็นแล้วมันโดนไฟไปแล้วเนี่ยพี่ก็เลยกระทะปลามัน
โอ้